รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรงเพศและการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
ตอนนี้ผมเข็ดกับคำพูดที่ว่า เรื่องกินเรื่องใหญ่ เรื่องตายเรื่องกลาง ติดตะรางเรื่องเล็ก แท้จริงแล้ว การติดตะรางมันไม่ใช่เรื่องเล็ก ๆ อย่างที่ใครเขาพูดประชดประชันกันเลย 10 ปีที่ผ่านมา ผมรู้จักคุณค่าของคำว่า อิสรภาพ ว่ามันมีความหมายมากเพียงใด หากย้อนเวลากลับไปยังจุดเดิมได้ ผมจะไม่ยอมให้เรื่องโง่ ๆ แบบนั้นเกิดขึ้น โดยเฉพาะกับคนที่ผมรัก ขอบคุณสำนักพิมพ์ครับ ที่อย่างน้อยก็ทำให้โอกาสผมได้รู้ว่า คุกขังได้แต่ตัว แต่ไม่สามารถกักขังความคิดที่ดีของผมได้
ของที่ให้ส่งเป็นไงวะ มึงอย่าให้พลาดนะงานนี้ ถ้าพลาดพวกเราโดน อะไรนะ ตำรวจรู้ ใครเป็นคนบอก มึงจัดการให้เรียบร้อยนะ ดาว ดาวเป็นคนบอกตำรวจใช่ไหม
พี่เดชพี่ทำอะไรที่ฉันเจ็บนะฉันไม่รู้เรื่อง
อย่ามาโกหกผม
โอ๊ยพี่เดชฉันเป็นเมียพี่นะฉันเคยบอกไปแล้วใช่ไหม
คุณไม่รู้ใช่ไหมมูลค่าเสียหายเท่าไหร่
ก็บอกแล้วไงว่าไม่ได้ทำ ฉันเคยขอร้องไปแล้วใช่ไหมถ้าไม่ได้ผลฉันจะบอกตำรวจฉันไม่จะไปทนอยู่คนอย่างพี่หรอก
ไม่มีทางได้บอกหรอก
โอ๊ยช่วยด้วย ไปนะ พี่เดชไปนะ
พี่เป็นไงบ้างครับ
ก็อย่างที่มึงเห็นแล้ววะ แล้วมึงเป็นไงบ้าง
ก็เรื่อยๆแหละพี่
มึงยังไม่เลิกใช่ไหม
กูขอเตือนมึงไว้นะ กูไม่อยากเห็นจุดจบมึงอย่างกู ถ้ามึงคิดว่าอะไรดีก็ให้รีบทำ มึงยังมีโอกาส แต่สำหรับกู เวลาคงหมดแล้ว
รู้ว่าดีก็ทำเลย หากมันดีก็เอาเลย รู้ว่าทำแล้วได้ดีก็ทำให้ไว เกิดมาครั้งเดียวอยู่ให้คุ้มอย่างไร ชีวิตนี้สั้นจะตาย เวลาก็เดินไปไม่รั้งรอ วันเดือนและปีมันยังล่วงเลย ใครมัวแต่ลีลาไม่ลุกต่อ ระวังไม่ทันกินนะเพื่อนเอ่ย คนเราไม่มีโอกาสที่สองกันได้บ่อยลอยมาเดียวเดียวก็ผ่านไปแล้ว คนเราไม่มีโอกาสได้แก้ตัวกันบ่อยครั้ง อย่างที่หวัง รู้ว่าดีก็ทำเลย หากมันดีก็เอาเลย รู้ว่าทำแล้วได้ดีก็ไม่ต้องรอ ก็ชีวิตไม่ยืดไม่ยาวสักเท่าไหร รู้ว่าดีก็ทำเลย หากมันดีก็เอาเลย